สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุ้งค่ะ อาหารพื้นๆของคนไทยเรานะคะ แต่วันนี้อาจจะเป็นครึ่งฝรั่งครึ่งครึ่งไทยค่ะ เราจะมาทำให้ดูกันนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำมันกันก่อนนะคะ เพื่อจะทำการทอดไข่ กว่ากระทะกระร้อนเราก็มาเตรียม เรามีกุ้งค่ะข้าวผัดกุ้งนะคะ ต้องมีกุ้งค่ะ เพราะว่าข้าวผัดกุ้ง อันนี้ก็ไข่ค่ะ เดี๋ยวพอหม้อร้อนแล้วเราก็จะเอาไข่ใส่นะคะ เพื่อจะให้เขาสุกก่อน แล้วก็มี ต้นหอมค่ะ ไม่ใส่อะไรมากมายนะคะ แค่ง่ายๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนี่ที่ทำให้อาหารอร่อยทุกจานก็คือรสดีของเรานั่นเองค่ะ โอเค คิดว่ากระทะจะเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการเทไข่ลงไปแล้วก็ผัดผัดนะคะ รอรอนิดนึงค่ะ วันนี้แอปเปิลไปตลาดมานะคะ แล้วก็ได้มะละกอมาค่ะ มะละกอวันนี้ถูกมากสองปอนด์เก้าเก้าค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยนึงร้อยร้อยนิดหน่อยนะคะ คิดว่าเขาอร่อยแน่เลย เพราะว่าคล้ายๆมะละกอบ้านเรา แล้วก็เราโชคดีนิดหน่อยวันนี้ที่ไปเช็ค ที่จริงไปซื้อมะพร้าวค่ะ แต่ทีนี้เจอเขาก็เลยซื้อมาลูกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราเราจะเปิดให้ดูด้วยว่าเขาน่ากินไหมนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ เราได้มะพร้าวมาด้วย มะพร้าวที่เราชอบกินอร่อยมากค่ะ และมีมะเขือเทศที่นี่เขาขายใส่ในโบนะคะ ในถ้วยค่ะ เขาขายแค่อันละปอนด์ค่ะ ถ้าไปซื้อในห้างนี่ก็ ถ้าอันนี้แค่นิดเดียวเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นราคาสองปอนด์กว่าค่ะ แต่นี่เขาใส่เหมือนถ้วยเล็กๆไว้ค่ะ เราไปซื้อมาแล้วทำให้ save เราไปด้วย เพราะว่าของที่นี่เริ่มแพงมาก เพราะว่าอังกฤษออกจากยูโรค่ะ แล้วก็ทุกอย่าง import มาหมดเลย คือนำเข้าหมดเลย มันทำให้ของทุกอย่างแพงขึ้น ภาษีแพงขึ้น แต่เรารู้แหล่งว่าเราจะประหยัดยังไง ก็คือจะมีตลาดเล็กๆอยู่ข้าง Marks and Spencer ในเมืองนะคะ เขาเรียกว่า area นั้นเรียกว่า Southgate ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อตลาดของถูกที่ไหน เราแนะนำให้ค่ะ เขาจะมีพวกส้มพวกกล้วย พวกอะไรเนี่ยใส่เป็นโบโบไว้ค่ะ คือเป็นถ้วยถ้วยไว้ถ้วยละปอนด์ละปอนด์เท่านั้น ถ้าตีเป็นเงินไทยบ้านเราก็จะเป็นแค่สี่สิบบาทค่ะ ก็ถ้าอยู่คนเดียวก็กินทั้งอาทิตย์เลยอะค่ะ นี่ดีใจมากที่ได้มานะ โอเค คิดว่าหม้อเราร้อนแล้วค่ะ แล้วก็จะเทไข่ลงไปนะคะ เทไข่ลงไปก่อนค่ะ อืม เตาที่ Apple ใช้จะเป็นเตาของไฟฟ้านะคะ เขาจะร้อนช้านิดนึง แต่ถ้าได้ร้อนแล้วเขาย้อนอยู่นานค่ะ อยู่นานๆเลย วันนี้ก็ดูแหม่มแหม่มกะปิทำกับข้าวค่ะ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบใจนะคะ <laughs> เราจะช้านิดนึงค่ะ เพราะว่าการทำอาหาร Apple ไม่ค่อยถนัด แต่ก็อยากทำให้ทุกคนดูว่า เราก็เป็นคนหนึ่งที่หัดทำอาหารเก่งเหมือนกันค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะวันนี้แดดดีนะคะ ข้างนอก Apple ไปทำงานมาแดดแดดจ้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าแดดข้างนอก แดดจ้าเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวไม่แน่ตอนบ่ายถ้าเราทำอาหาร รับทานอะไรเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะได้เดินออกไปดูข้างนอกกันค่ะ เพราะว่า วันนี้คิดว่าทุกคนออกไปกันเยอะๆเลยค่ะ แต่ต้องระวังรักษาระยะห่างค่ะ รักษาระยะห่างแล้วก็ ทำ ตามกฎเขาอะค่ะ เราออกไปได้ค่ะ เขาไม่ว่าค่ะ รักษาระยะห่างทำตามกฎแล้วก็ ทุกคน เซฟค่ะ เพราะว่า เราเชื่อว่าอีกไม่นานทุกคนจะแบบ เหนื่อยกับการถูกล็อกนะคะ แล้วเขาเห็นแดดนะคะ คนที่นี่เขาจะ เขาเรียกอะไรบ้านเราเขาจะ ชอบมากๆแดด เหมือนเราชอบหนาวที่บ้านเราทางภาคเหนือ พอมี แม่คะนิ้งใช่ไหมคะ ลงเขาก็อยากจะไปดูคนที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ พอแดดมานี่เขาจะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ เขาต้องหาเรื่องออกไปนอกบ้าน เพราะว่าเรา ติดหนาวติดฝนอยู่ที่นี่นานมันก็เลยทำให้เรา อยากออกไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้ไข่เราได้แล้วนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมนิดนึงค่ะ นิดนึงเห็นไหมคะ ข้าวลงไปแล้วข้าวเยอะนิดนึง วันนี้ดูแหม่มทำกับข้าวนะคะ <laughs> รับรองว่าอร่อยเหมือนเดิมค่ะ จะใส่ข้าวเยอะไปนิดนึงนะคะ พอดีกุ้งเราเยอะค่ะก็เลยต้องใส่เยอะไปนิดนึง ดูท่าทางหน้าตาก็น่าจะพอกิน ที่นี่เรามีวิธีทางลัดค่ะ เพื่อจะให้สุกเร็วก็คือเราเอากุ้งไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ให้เขาสุกเลยค่ะ แล้วก็เราถึงเอาจะมาเทใส่ในหม้อ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงไมโครเวฟจะดังนิดหน่อยค่ะ เราก็มาคนข้าวเราต่อไปค่ะ เดี๋ยวรอกุ้งสุกแป๊บหนึ่งเราก็จะเอามาใส่นะคะ ก็จะได้เป็นข้าวผัดกุ้งค่ะ ผัดโดยแหม่มกะปินะคะวันนี้ นี่ค่ะข้าวก็จะเริ่มได้แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเตา เตาไฟฟ้านี่เวลาเขาร้อนเขาจะร้อนเร็วมากค่ะ แล้วก็แบบร้อนมากๆเลยค่ะ เร็วมากค่ะ แล้วเสียงกุ้งเราก็จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเท นี่ค่ะกุ้งก็จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนว่าใกล้จะสุกแล้ว แต่เราทำให้เขาสุกเร็วมาก แล้วก็เอาไปใส่ในนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมไปด้วยเลยนะคะ ประหยัดเวลาไม่ต้องช้าค่ะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ อันนี้ทำให้อร่อยมากๆเลยนะคะ อย่าลืม ขาดไม่ได้คือใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ ทุกทุกเมนูนะคะ ขาดเกลือไม่ได้ค่ะ แอปเปิลจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นคน <laughs> ไม่ชอบเค็ม เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเค็มไปค่ะ ดูสิคะหน้าตาเริ่มน่ากินแล้ว ให้ดู ดูสิ กุ้งของเราก็จะเยอะๆนะคะ แล้วก็ ไข่ด้วยอะไรด้วยก็เป็นอาหารที่ว่า น่ากินมากเลยค่ะ สำหรับที่คนกำลังหิวก็เตรียมถ้วยรอเลยนะคะ เดี๋ยวแบ่งกันค่ะ <laughs> ไม่ได้ให้หมดนะคะ ต้องแบ่งกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ แอปเปิลจะชอบข้าวผัด กุ้งแล้วก็ข้าวผัดปูมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะทำทาน แล้วก็ทำครั้งหนึ่งก็เยอะอะค่ะ เพราะว่าเราใส่กล่องในตู้เย็นไว้ของ วันต่อไปเวลาที่เราไม่มีเวลาทำอาหาร เราก็เอามา warm ในไมโครเวฟได้เลยค่ะ พร้อมทานค่ะ นี่หน้าตาน่ากินมากนะคะข้าวผัดกุ้งของเรา เดี๋ยวเราจะชิมแล้วนะคะว่าอร่อยไหม เช่นเดิมค่ะ ถ้าจะชิมถ้าจะให้อร่อย ต้องมีช้อนของเรา ช้อนนะคะ ช้อนพิเศษนะคะ ช้อนนี้กินอะไรทุกอย่างอร่อยหมดเลยค่ะ จะดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครกำลังหิวก็อ้าปากเลยนะคะ เดี๋ยวเราป้อนให้ค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้แอปเปิลชิมก่อนเนาะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากด้วย ไม่ต้องใส่หลายอย่างเลยนะคะ อืม สุดยอด ถ้าใครมีโอกาสมาเมืองบาสก็มาแวะเยี่ยมแอปเปิลได้นะคะ พร้อมที่จะทำให้ทานค่ะ ข้าวผัดกุ้งค่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอปเปิลหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานกันละ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาข้าวผัดกุ้งของเรา น่ากินมากเลย ควันขึ้นหอมด้วย ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Apple ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย